เป็นหวัดเนาะจ้ะเนาะกะอากาศเปลี่ยนเนาะค่ะน้องกิเต็มของเรา ก็ยังตามป่ามาเนาะค่ะเนาะ ให้พี่โดมาส่งมันวะ สวัสดีจ้า วันนี้พบกับช่องเสียงที่ Channel จ้า วันนี้คือเก่าแล้วจ้า
ตามเคย
ค่ะมาเลี้ยงน้องวัวน้องควายเนาะค่ะเนาะเอามาจากสวนหวยแล้วเนาะจ้ะเนาะขึ้นมา บอกว่ามีหญ้าเนาะค่ะเนาะก็เลยมา สวนอยู่ไต่ของงัวนี่เนาะจ้ะเนาะพอให้เพิ่นได้มีหญ้าให้เล็มเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ อยู่ฝุ่นหญ้าบ่มีเนาะค่ะเนาะค่ะหญ้าบ่ทันได้มี บ่ทันได้โป่งนะคะมีแต่เฟืองเนาะค่ะเนาะหญ้าในคะน้าก็เบิดแล้วนะคะเนาะนี่ค่ะเราก็เลยพามาสวนหญ้า หญ้าก็ สั้นๆค่ะพอได้เล็มนะคะเนาะค่ะกินบายเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องกินเต็มเจ้าเก่าแล้วจ้านี่ค่ะ ก็ ทำแล้วเนาะค่ะเนาะก็ เลยพาเพิ่นขึ้นมาพอได้เล็มหญ้าเนาะค่ะ
ใครหาชมพู่เจอบ้างน้องคิดเต็มเจอแล้วนะ
ไหน
สีเท่ากับไม้เลย
นี่นู้นชมพู่น้อยของเราเนาะ กินหญ้าอยู่ทางปุ่นเนาะ
หันหลังให้อีก
เออ
ชมพู่ โอเคชมพู่จะกินนะเนี่ย
ชมพู่ก็ อันนี้ค่ะ อยู่ในคันหัว เล่มหญ้าในคันหัวกินหญ้าเป็นแล้วชมพู่หน่อยนั่นจ้ะเนาะนี่ค่ะ
เราจะกินดอกหญ้าเป็นไหมนะ
มา หาหมูค่ะแนมหาหมูเขามีหมูอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างนอกหัว ที่เขาล้อมใบนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็
แต่ของแปลก
แนมหมูค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็อากาศก็ค่ำมากก็เริ่มเย็นแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ กลางเว้นก็ร้อนหอนแห้งแล้วค่ะเนาะก็ ค่ำมากก็สิเริ่มเย็นแล้วเนาะค่ะอากาศเนาะค่ะเนาะ
ตอนแค่ไหนน้องกินเต็มเกือบอยู่ไม่ได้
ค่ะน้องควายเฮาก็อยู่ด้วยกันนี่แหละจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะพากันมาจากสวนหวยก็เลย ไล่น้องว่า ลงมา ข้างล่างเลยค่ะใส่สวน หญ้าของเฮานี่นะคะเนาะแต่ของงัวเนาะค่ะพอได้เล่มได้กินไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ละมื้อให้ผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะหญ้าช่วงนี้ก็ ว่าทันได้โป่งเนาะค่ะท่านได้งอก
ตามเคยน้องกินเต็มยังไม่ได้เล่นกับน้องชมพู่
เดี๋ยวก็ได้เล่นเดี๋ยวเขาเดินมาเรื่อยๆมาใกล้ๆค่อยเล่นเนาะ
ชมพู่ก็จะมอง
นี่ไง นี่ค่ะกำลังหาเลาะเล่มหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคือค่ำแล้วเพิ่นก็ ยังมักเล่มอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ชมพู่เปิดจ้าติดคอเลย
นี่ค่ะ
ดูชมพู่สิ
ไหน โอ้ชมพู่หาเพื่อนใหม่
เพื่อนมาอยู่ดูด
ใช่แล้วหรือมองกันละมองกันละกับเพื่อนใหม่เขาอ่ะ
ไม่ได้เล็กไว้
ก็มีเพื่อนใหม่ เนี่ย
เพื่อนใหม่เยอะเลย
ใช่แล้ว เพื่อนใหม่เยอะเลยมีเพื่อนใหม่ข้างๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นก็มาเลี้ยงวัว อยู่ ข้างๆสวนนะคะเนาะในเพื่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เจ้าชมพู่
ได้ชมพู่ได้เฉาก๊วย
โอ้ย <laughs> เจ้ากล้วยน้องกินเต็มก็บ่ค่อยสบายนะคะเนาะ
ได้ชมพู่
เมื่อวานก็ไปหาหมอเป็นหวัดเนาะจ้ะเนาะค่ะอากาศเปลี่ยนเนาะค่ะน้องกินเต็มของเฮา ก็ย่างตามป่ามาเนาะค่ะเนาะค่ะให้พี่โดมาส่งมันบ่
ใช่
ลืมหอยเกือบเนาะค่ะเนาะก็เอาเบรกเกือบป่าใส่ ป่าเพียงหลายใหญ่เขาบ่มาส่งเนาะจ้ะเนาะ ลืมเกือบนี่ค่ะ
กลัวว่าต้นมาก่อนไง
เออ จ้ะ
เกือบก็หาย
บรรยากาศยามแลงนะคะเนาะท้องฟ้าสดใสนะคะเนาะมีเมฆบางๆเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะ ยิ่งค่ำยิ่งอากาศก็ เย็นลงนะคะเนาะ นี่ค่ะ เจ้ากล้วยก็มักเล่นเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็ม
ชอบอะไร
โอ้ย
จืดจืดจืด
น้องควายของเราก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนั่นจ้ะ น้องควายลงมาก่อน
เดี๋ยวแหวว
ค่ะ เจ้าของเฮานะคะเนาะ แต้วแหววเนาะค่ะให้ห้างน้องงัวเป็นบ่ได้นะเจ้าแต้วแหววเนาะค่ะเนาะ น้องงัวไปใส่เพิ่นก็สิต้องไปนำเนาะค่ะเนาะ อีหลาแต้วแหววเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อิ่มแล้วอีหลาแต้วแหววเนี่ยปล่อยเพิ่นแต่เช้าเนาะค่ะเนาะบ่ได้ผูกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ คันบ่มีน้องงัวเพิ่นก็อยู่บ่ได้แต้วแหววก็ต้องตามน้องงัวเนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะ ลุงบัดก็ไปเบิ่งเพิ่นอัดฟางเนาะค่ะเนาะ กินเต็มก็อยู่ข้าง ตอนน้องงัวอยู่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ยิ่งค่ำยิ่ง อากาศดีค่ะเย็นลงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวอีกพักหนึ่งสิได้พาเพิ่นเข้าคอกเนาะค่ะเนาะค่ะ เต้นสิเล่นกับน้องชมพู่นะคะเนาะบ่ได้พอกันหลายมื้ออะ โอ้โหจะให้จับไหมนะคิดถึงกันไหม หรือว่าลืมกันแล้วนี่เนาะ ให้จับไหมเอ่ย ให้จับไหมเอ่ย น่ะ โอ้โหลืมกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
อู้สาตั้งชื่อให้
สาตั้งชื่อให้อ่ะ โอ้กินยาเป็นแล้วนะพี่กินเต็มนะ
ดมก่อน ใช่ไหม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 ใช่เหรอ
โอ้
ทำไมอะชมพู่
ลืมกันแล้วเหรอ
ชมพู่
เดี๋ยวก่อนรออารมณ์ดีๆก่อน
อารมณ์ยังไม่ดีแน่
อารมณ์ยังไม่ดีไม่ให้จับเลย เนาะ
อารมณ์ไม่ดีเหรอ
นะ
อารมณ์ไม่ดีเหรอ
ไปแล้ว
ถามเนี่ยชมพู่เดินหนี
แล้วก็พาน้องวัวเขาคอกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
อ๋อไปเล่นกับพี่กระต่ายนี่เอง
นี่ค่ะ ทำแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวอีกพักนะคะสิพาเขาคอขึ้นกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องวัวของเขาเนาะค่ะเนาะ น้องกินเต็มก็มีความพยายามสิไปเล่นกับน้องชมพู่นะคะเนาะน้องชมพู่เขาก็ เดินหนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ <laughs> เขามีเพื่อนดอก โอ้ไก่เพิ่นมาอย่างเฮานะ
หัวอาหาร
โอ้ไก่มากินห้ำ
ใช่
มากินห้ำน้องงัวนะคะเนาะเสียให้น้องงัว
ตาแวว
นี่ค่ะ
ตาแวว
นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องกินเต็มสิพาไปเบิ่งเล็บแมวสิพอไหวเนาะค่ะเนาะ มา เล็บแมวสิพอไหวเนาะจ้ะควักมือปับๆนะคะเนาะ หลายมือแล้วคือสิสุกแล้วเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งก่อนสุกบ่เนาะค่ะเนาะ มันก็เริ่มสิสุกแล้วจานเล็บแมวก็ได้ ค่ะ
กินลูกไหนดีนะ
ไหน
นี่เอานี้ทีเด็ด
ไหน
เหลืองเบิด
โอ้โหยังบ่สุก ยังเหลืองอยู่ สุกบ่โอ้ยไก่สุกนี่เด้ทางกินเต็มเลยเม็ดดำเลย สุกจนเหี่ยวก็มีเนาะค่ะเนาะ
ใช่ นี่
เข้ามาเดี๋ยวมาเบิ่ง
คนเดียว
โอ้เหี่ยวหมดละทั้งนู้น นี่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 เม็ดดำๆนี่เนาะ นี่น้องกินเต็มนี่
กินได้
กินได้เอาหยิบ
สุกนะ
สุกแล้วนั่นสุกแล้วนี่ เพิ่นก็เอิ้นว่าเพิ่นแก่หรือเพิ่นเฮิมแม่นบ่น้องกินเต็ม
เรามาลองกินอันสุกกันนะ หนึ่งสองสาม
เป็นยังไง
อร่อย
เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนี่ค่ะเล็บแมว
ใช่อร่อย
นี่จ้ะดอกต้นนี้ดกๆนะคะเนาะนี่ค่ะ ดกแห้งนะคะเนาะนี่ค่ะ
ดกแต่ยังไม่สุก
ดกเป็นยังบ่สุกเลยจ้ะเนาะเล็บแมวตัวนี้นี่ดกแห้งแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เวลาจะสุกจ้า ดูข้างบน
โอ้ข้างบนก็หลายเนาะค่ะเนาะโอ้เนี่ยไม่ค่อยเห็นข้างบนค่ะนี่ค่ะ สุกแล้ว มันน้องกินเต็มเข้ามาจบคลิปด้วยกันมาเดี๋ยวปลาเสร็จแล้วน้องควายเขาคอก่อน
มาเข้า
เอาเขาควายเอาน้องควายเขาคอก่อนน้องวัวเนาะ <laughs> พูดผิดพูดใหม่ได้นะ จากจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรของดี Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย